ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ผมบ่าวหลุดพาพี่พาน้องมาเลือกมาเบิ่งเอางัวงามจากหน้าคอกหน้าฟาร์มอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องครับมาอยู่ที่คอกของคุณพ่อวิเชียรครับผมพี่น้อง มื้อนี้ครับเพิ่นมีงัวงามครับคู่คมแม่ลูกแล้วก็เห็นเป็นแม่ทองครับใส่บึกๆหนาๆเลยพี่น้องครับผมตันๆเลยเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะครับผมพิกัดนี่กับบ้านวังหินครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะเบิ่งตัวจริงครับกะเข้ามาเลือกมาเบิ่งมาชมกันได้เนาะพี่น้องเนาะครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้ามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC ของ ตลาดนัดงัวออนไลน์และของบ่าวหลุดนะครับ มื้อนี้ก็ผมก็มีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้มาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเปิดแบ่งปันให้พี่น้องคือเก่าล่ะครับเป็นราคาถูกๆให้พี่น้องแบ่งปัน ไปเลี้ยงคือเก่านะครับ สำหรับที่กัดก็ตั้งอยู่บ้านวังหินครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับเบอร์โทรก็096 740 9209ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับ Facebook อะวิเชียรแทนชินนะครับสำหรับการรับประกันของผมการรับประกัน1 เดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาโถกขาทื่นหนาด่างหางดอกสินะครับรับประกัน1 เดือน ส่งฟรีให้พี่น้องนะครับ ขึ้นอยู่กับการพูดคุยนะครับกับส่งให้พี่น้องได้ทั่วไทยทั่วอีสานล่ะครับ
ครับผม
แต่ว่า100 โลแรกผมส่งให้พี่น้องฟรีแต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยต่อรองราคากันคือเก่าครับ
ครับ ครับผม
ก็ไปส่งได้คือเก่าครับผม
ครับสำหรับมื้อนี้ครับมีอยู่นี่ มีจังไดให้เบิ่งก่อนครับมื้อนี้
เอาเป็นแม่ลูกก้อนก็ได้ครับราคาเบาๆก้อนก็ได้ครับผม
นี่ครับแม่ลูกเปิดโจหัวเด้อพี่น้องเด้อเบอร์แรกครับเอาคู่ใดครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์แรกนะครับแหกหมานเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ครับเบอร์แรกนี่เป็นคู่โค้มแม่ลูกพี่น้องครับแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับผม ครับผม
ครับรายละเอียดจังไหนครับลูก
แม่นี่เป็นแม่ลูกตัวแรกนะครับเป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับเนี่ย
นี่ครับลูกสาวช็อกโกแลตพนะพี่น้องครับผม
ครับผมได้2 เดือนกว่าๆครับนี่
อายุ
งามๆเลยครับ
2 เดือนกว่าๆครับผมพี่น้องครับ
สีเข้มๆเลยครับเนี่ย
ครับหัวลูกแรกนะครับ
แม่นครับผม
นี่ครับหัวลูกแรกพนะพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับผมพี่น้องครับแดงดีแดงเข้มนะพี่น้องครับตัวแม่เพิ่นก็แดง
แม่นครับ แดงโบด
แดงใหม่ๆเม็ดบักขามเพื่อนนะพี่น้องครับอันนี้ครับ
ใหม่ๆเลยครับเนี่ย
กีบหูดำแข้งขาเอาเบิ่งเรียมโตเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเคียง
ลูกเก่งนี่พี่น้องครับลู
แม่นครับใจลูกคักโพดนี่
<laughs> กแดงจนช้ำนี่ครับโบดจัดเลยครับเบิ่งเอา
แม่นครับ
นะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะครับ
ลูกงามๆเลยครับนี่
นี่ครับส้นสูงแม่เท่าไหร่ครับ
140บวกครับ
140บวกครับเป็นงัวลูกแรกแม่ทับไป
ครับผม ยังครับผมลูกเพิ่งได้2 เดือนกว่าครับ
แม่ทองว่างอยู่เนาะครับเนาะครับอันนี้แม่ทองว่างอยู่พี่น้องครับแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อเบอร์แรกครับแม่นี่บดจัดเข้มเลยแข้งขานะครับถุงเท้าดำยกสูงครับ
แม่นครับประกันตำหนิให้พี่น้องเลยครับนี่ฮู้ๆเคียงๆเลยครับนี่
ครับหูเชื่องประกันตำหนิให้พี่น้องครับผมตำหนิอย่างบ่มีเด้อครับ <laughs> อ่ะนี่ครับเบิ้งใส่กันครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งน้ำเบิ้งโตลูกเพิ่นจักหน่อย นี่ครับลูกอยากไปหาหมูครับหมูเพิ่นหลาย ครับอ่ะไปหาแม่ดูลูกไป ครับ นี่ครับหูเชื่องครับโตลูกเพิ่นก็ได้ เอานี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ้งมันโตแม่พี่น้องครับผมนี่ครับแม่ก็สดลูกสวยดิพี่น้องครับ
ใจลูกงามครับเนี่ย
เออเอา นี่ครับ เอาครับผมนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อลูกสาวช็อกโกแลตครับคู่นี้โคมนี่เปิดไว้หลายไปไหนครับ
เอาเบาๆครับแบ่งพี่น้องคือเก่าละครับ 24,500 ครับ
24,500 บาทครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับเบอร์แรกเด้อพี่น้องเด้อครับเอาผู้ใดหางัวเลี้ยงครับผมพี่น้องครับเขาหน้าปลาแล้วครับมาเอางัว งามๆไปไว้เลี้ยงครับผมพี่น้องนี่ครับปล่อยลงทงกินเฟี้ยงไม่เข้าเดียวเหรอพี่น้องครับเรียม
หลังลูกหลังแตกเดี๋ยวผมครับกำลังตี
นี่ครับ อ่ะนี่ครับ
น้ำนมดีครับนี่ครับ
ราคานี่ก็พูดคุยต่อรองกันเอานะครับเนาะ
ผม
นี่ครับมาคุยกันเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบอร์แรกครับบัดนี้เบอร์ต่อไปครับเบอร์2พี่น้องครับผมเบอร์2เด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเบิ้งคู่นี้ครับคู่นี้เป็นคู่แม่ลูกคือกันครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับรายละเอียดจังไหนล่ะครับนี่คู่นี้
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับเป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับนี่ได้อายุได้3 เดือนกว่าครับ
นี่ครับลูกสาวช็อกโกแลตอายุ 3 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
งามเลยครับหนอกตั้งโจโก้แล้วครับเนี่ย
นี่ครับ3 เดือนกว่าครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูง140 บวกๆครับ
140 บวกๆครับผมแม่ทับไป
ยังครับผม
แม่ทองว่างเด้อพี่น้องครับลูกที่2ครับลูกสาวช็อกโกแลตครับผม UNC 17/1เด้อพี่น้องเด้อครับคู่นี้โคมนี่ครับผมเอาราคาให้ฟังก่อนครับคู่นี้เปิดไว้หลายไปไหนครับ
ราคาแบ่งปันพี่น้องครับ26,500ครับ
26,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่ครับอ่ะลูกแดงเข้มครับโบดจะจัดเลยพี่น้องครับผมหูเชื่องนี่ครับเบิ้งคู่แม่คู่ลูกครับผมพี่น้องเอาครับนี่แม่กับโค้งสร้างดีครับผมต้นโตดีครับ
ครับผม
ครับใหญ่ๆยาวๆหนาๆเบิ้งทายางเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับให้เบิ้งเลยครับคู่นี้ครับแม่ลูกลูกแม่ครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับงามๆครับราคาพอเอาพอต่อพอฟังมาเอาคู่นี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากได้กับเฝ้ามาโทรมาคุยกันนะครับ นี่ครับเบิ้งไกลๆกัน นะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหลังครับ เอา
ลูกก็งามๆนะครับลูกก็กำลังไทยเต็มครับกำลังหลังแตกครับลูก
ผู้ใดมีเฟียงไหมครับผมพี่น้องครับอยากเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำแล้วนี่ครับคู่นี้
ครับ
ครับ นี่ พูดคุยต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมนี่งามๆเลยพี่น้องครับผมคู่นี้ครับ แดงดีแดงเข้มแดงจัดๆเลยครับผมอันนี้แดงจนฉ่ำเนื้อตัวลูกเพิ่นแดงบดเข้มครับถุงเท่าคอแข้งขาเอียงกระดำเหมือนพี่น้องครับเครื่องกระดำ อ่ะนี่แหละครับผมอันนี้เบอร์2นะครับเด้อครับผมบัดนี้เบอร์ต่อไปครับผมเบอร์3ครับ อ่ะครับผมพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ้งเบอร์3เด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์3เนี่ยครับคู่นี้กับแม่ลูกย่างเทพเลยพี่น้องครับถึงใหญ่ถึงยาวเด้อพี่น้องเด้อครับผมแม่ลูกลูกตัวแม่ครับคู่นี้รายละเอียดจังไหนครับ
คู่นี้บ่ครับเป็นแม่ลูกแรกนะครับนี่เป็นลูกสาวได้4 เดือนกว่าที่เขาหาเดือนครับแม่กับผสมแล้วที่เขา2 เดือนแล้วครับนี่
ครับอันนี้ลูกพ่อใดลูกบ่ครับตัวลูกเพิ่น
ตัวนี้บ่ตัวนี้ลูกมันเขาจะว่าลูกฮอตตันครับนี่
ลูกฮุตตัน999พะนะพี่น้องครับผม
ผม
นี่เด้อครับเด้อฮุตตัน999/1ครับตัวนี้ครับลูกสาวฮุตตันครับ4 เดือนเนาะครับแม่ผสมแล้ว
ครับผม
ครับแม่ผสมจักรอบแล้วครับ
แม่ผสมได้ที่เขา2 เดือนกับฮิวโก้ครับ
แม่ผสมกับฮิวโก้เด้อพี่น้องครับ
ครับผม
HP 006ครับจะเข้า2 เดือนแล้วพะนะพี่น้องครับ2รอบนะครับเนาะ
ได้รุ่นได้ครับตัวนี้ครับ
นี่ครับ2ได้รุ่น3เด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ครับ
แม่ใหญ่ๆหนาๆเลยครับเนี่ย
แม่โค้งสร้างใหญ่ยาวครับส่วนสูงแม่เท่าไหร่ครับ
145บวกครับเนี่ย
แม่ส่วนสูง 145 บวกนะครับนี่ครับใหญ่ยาวครับตัวแม่เพิ่น
แม่นครับ
นี่ครับผู้ใดหาแบบนี้พี่น้องครับโค้งสร้างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆยาวๆเด้อพี่น้องเด้อครับมาเบิ่งเอาแม่นะครับใจลูกแดงดีแดงเข้มครับลูกเพิ่นนี่แดงเข้มเลยพี่น้องครับคอแข้งขาดำ
ลูกตัวยาวดีครับ
นี่ครับถึงใหญ่ถึงยาวพี่น้องครับ2รุ่น3ครับคู่นี้พี่น้องครับคู่นี้ว่าไว้หลายปานไหนครับ
เอาปันพี่ปันน้องคือเก่าเหรอครับ35บ่เอา31,500ครับ
31,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
2ได้รุ่น3ครับนี่ครับลูกฮุตตัน999ครับแม่ผสมกับฮิวโก้ครับ
ครับ
HP 006เด้อพี่น้องครับผม 2 เดือนแล้วว่าสั้นครับกะเอาไปรุ่นเอานะครับเนาะ2รุ่น3ครับ
ครับผม แม่นครับ
ครับผมพี่น้องครับเปิดแบ่งปันกันครับผมให้เบิ้งหน้า
ครับผม
ไกลๆจังน้อยนะพี่น้องครับผมนี่ครับนี่เด้องัวหูเชื่องเด้อพี่น้องเด้อ
เลยครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ
นี่ครับเดี๋ยวสิว่า
ครับ
คือว่าคือนิ่งแถวนี้ครับเพิ่นนิ่งเพิ่นหูเพิ่นเชื่องครับผมพี่น้องครับ
กันบ่จับไว้มันก็กินหญ้านะครับกินหญ้าเก่ง
ครับนี่ผู้ใดหาแบบนี้พี่น้องครับผม
ลูกก็ยาวยาวเลยครับนี่
ครับ
ใจ
ประกันตำหนิทุกอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผมประกันตำหนิให้ครับ
นี่ครับคู่นี้ครับผมพี่น้องครับนี่เบอร์3นะครับเด้อครับผมผู้ใดหาจังสี่อยู่นะครับอ่ะนี่ครับเป็นตะเลี่ยงพี่น้องครับผมจังสี่ครับยาวๆครับอ่ะเบิ้งรอบตัวครับผมเบิ้งแนวหลังเบิ้งไกลๆในจังหน่อย
โอ้โหเคียงเคียงครับเนี่ย
นี่แหละครับผมบัดนี้เบอร์ต่อไปครับผมบัดนี้พี่น้องครับผมมาเบิ้งเบอร์4ครับอันนี้ชุดนี้ครับก็เป็นชุดคู่คมแม่ลูกคือกันเด้อพี่น้องครับเปิดโหมดแม่ลูกครับมีแต่คู่เด็ดๆครับผมพี่น้องครับคู่นี้กับแม่โบดเข้มเลยพี่น้องครับถุงเท้าดำยกสูงแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับผม
ครับ รายละเอียดจังไดครับคู่นี้
ตัวนี้เป็นแม่ลูกแรกนะครับ ลูกสาวได้2 เดือนกว่าครับจะเข้า3 เดือนนึงกันครับนี่ครับ
ลูก 2 เดือนกว่าจะเข้า3 เดือนพี่น้องครับ
ลูกเคฟ68ครับเนี่ย
ลูกเป็นลูก KF68 เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับกีบหูดำครับเบิ้งเหลี่ยมโตครับทรงโตครับใหญ่ยาวโค้งสั่งคอแข้งขากระดูกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแม่นี่เฟรมใหญ่ครับอันนี้ก็ได้ครับ
เฟรมใหญ่อีหลีครับเนี่ย
ส่วนสูงเท่าไหรครับแม่เพิ่น
155บวกครับนี่
155 บวกเด้อพี่น้อง
ครับผม
ครับนี่ครับผม
เฟียมใหญ่เลยครับเนี่ย
โค้งสร้างใหญ่ครับผมต้นโตนะครับหนาแข้งขาใหญ่นี่อยากให้เบิ้งลูกนะครับไปคู่กันกับแม่แล้วพี่น้องครับเบิ้งยืนใส่กันเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับ 2 จะ 3 เดือนพี่น้องครับตัวลูกเพิ่น
ครับผม เฟียมใหญ่ ล้นเฟียมเลยครับนี่บดๆเลย
นี่ครับเครื่องดำเด้อพี่น้องครับเบิ้งท้ายเบิ้งหลังเบิ้งสองฝั่งนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ประกันตำหนิเลยครับเนี่ย
ประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องครับ
งัวหูเชียงดีครับ
นี่ นี่ครับ อันนี้แม่ทองว่างอยู่เนาะ
ครับผม
ครับบางตัวเป็นสัตว์เร็วเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องถามให้นะครับเนาะนะครับนี่ครับคู่นี้ครับแม่ลูกลูกโตแม่ครับว่าไว้หลายปานไหนครับ
เอาปันพี่ปันน้องครับ 29,500ครับ
29,500 บาทพี่น้อง
ครับผม
ครับ หลัก2ใต้3 ครับ
ครับผม
29,500เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ครับอ่ะบ่ขวม3ดอกครับมาเบิ่งเอานะครับ
ใส่ใหญ่ๆเลยครับนี่ปันพี่ปันน้องเลยครับ
นี่ครับ โค้งสร้างใหญ่ครับยาวแฮงอันนี้ต้องบอกว่ายาวอีหลีพี่น้องครับผม
ครับผม
คันว่าหลายก็สิว่ารถไฟอีกก็สิเป็นจังไหนเนาะ
ครับ
ครับผมถึงใหญ่ถึงยาวแล้วพี่น้องเด้อแข้งขาใหญ่สูงใหญ่ขอแข้งขากระดูกใหญ่ดีครับอันเนี้ยครับเป็นตาเลี้ยงครับผมพี่น้องครับเบอร์4นะครับเด้อมาต่อรองกันเอาหลัก2ครับผมพี่น้องครับนี่ครับหลัก2อ่ะครับผมเบอร์ต่อไปครับผม พี่น้องครับผมบัดนี้จะพามาเบิ่งที่เด็ดครับในคลิปนี้ครับปิดท้ายกันนะครับอันนี้เป็นแม่ท้องพะนะพี่น้อง
ครับผม
ครับ แม่ท้องงามๆเลยพี่น้องครับผมรายละเอียดจังไหนครับแม่นี่
ตัวนี้เป็นสาวทองแรกนะครับครับ KF31 ครับผม
สาวท้องแรกครับท้องกับเคฟ31จักเดือนแล้ว
สิเข้าหาเดือนแล้วครับ
จะเข้าหาเดือนแล้วพะนะพี่น้องครับตรวจท้องไปครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับมีคลิปวิดีโอการตรวจครับ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยมีคลิปตรวจท้องให้ได้พี่น้องครับ
เป็นบามันเลียดสูงแล้วครับตัวนี้ครับ
นี่ครับพี่น้องเอาหนาใหญ่ตันเด้อพี่น้องครับ
ใหญ่งามครับนี่ใหญ่คักอีหลีครับ
ครับ แดงเข้มครับเบิ้งโค้นหางนะพี่น้องครับโค้นหางแบบใหญ่ครับเครื่องดำนะครับเด้อครับเบิ้งขอเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผมเนื้อหนังครับไทยครับโยนอ้นต้นดีขึ้นยังนี่พี่น้องครับผม
ครับผม เหมาะสำหรับเป็นแม่บอกคักอีหลีครับเนี่ย
นี่พี่น้องครับเอาผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องครับผู้ใดที่บ่ทันงัวท้องเนาะพี่น้องเนาะที่เบิ้งในคลิปนะครับเห็นทักผมมาหลายๆครับมาเบิ้งเอาตัวนี้พี่น้องครับใส่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม 145บวกครับ
145บวกบวกครับผมพี่น้อง นี่ครับใหญ่นี่หนานะครับเนาะ
ใหญ่ใหญ่อีหลีครับนี่
หลังเป็นกระดานเลยพี่น้องครับแม่นี่ครับนี่
ครับ หูเชียงดีซ้ำครับเนี่ย
ใหญ่แฮง ครับ หนาตันครับผมพี่น้องครับหุ่นบึกๆเลยผู้ใดหาจังสี่พี่น้องครับผมอ่ะครับผมฟังราคาเพิ่นนะครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้นะครับ 39,000วาวครับนี่เอา 36,500ครับ
36,500 บาทพี่น้อง
ครับผมลดให้พี่น้องคือเก่าละครับ
ครับ นี่ครับประกันทองประกันตำนี้ให้เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับนี่ประกันทองตำหนิแล้วครับนี่ครับ
นี่ครับเบิ้งทายางพี่น้องเบิ้งทายางครับ
ครับผม
ตรวจทองเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับผมแม่นี่
โอ้ตรวจทองให้พี่น้องแล้วเรียบร้อยครับ
ครับนี่ครับ ผู้ใดหางัวทอง
กระหนอกกระตั้งดีครับนี่
ครับใส่ใหญ่ๆครับแดงเข้มๆนั่นนะ
ใส่ใหญ่อีหลีครับนี่
นี่มาเบิ้งตัวนี้เด้อพี่น้อง
เปิดแบ่งปันให้พี่น้องเลยครับ
นี่ครับ ครับ 39,000บ่เอาพะนะว่า
ครับผม
ครับ เสียว 36,500 ว่าติ
ครับผม
โอ้ นี่ครับ ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อครับผม ผู้ใดไวได้ก่อนนะครับเนาะ ครับผม ไผบ่ทัน
งามครับ อีหลีครับเนี่ย งามคักครับเนี่ย
นี่ครับ เฉดสีดีครับผมพี่น้อง แดงดีแดงเข้มครับโตจริง
ครับ หน้าตา
ก็งามครับ แดงกว่าในคลิปอีกนะพี่น้องครับผม
ครับผม
นี่ครับ อยากให้มาเบิ่งโตจริงครับ เอา นี่หนาๆ ยุ่ยๆ อยู่ๆ ย่นๆ ครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สุดท้ายนะครับเนาะ ปิดให้นะพี่น้องครับ ทีเด็ดเลยว่าซั่น
ครับผม เอาทีเด็ดมาฝากพี่น้องครับ
นี่ครับ เบิ่งจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จังจะเห็นครับ ของดีอยู่ท้ายคลิป
ครับ
นี่ครับผม อ่ะ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้เนาะ
ครับผม
ครับผม อ่ะ อยากฝากพิกัดนี่
กับฝากพิกัดนี่กับเพื่อได้พี่น้องจากเมืองนะครับ กับมาบ้านวังหินครับ ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปแหละครับ พี่น้องสามารถโทรได้ทุก 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า
ครับ
ที่เป็นยามค่ำยามคืนเนาะ จะโทรได้จนแจ้งนะครับ มา
ครับผม
โทรมาต่อรองราคาหรือพูดคุยกันได้ครับผม
ครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ